สวัสดีครับ ในคลิปนี้ จะมาพูดในรายการวันที่ 12 มกราคมนะครับ เราจะไปดูโจทย์กันก่อน มกราคมวันที่ 12 สั่งซื้อกระดาษ B5 จำนวน 25 รีม รีมละ 92 บาท จากบริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน และกำหนดวันที่ได้รับ ของก็คือวันที่ 18 มกราคม ปี 58 นะครับ เราจะไปเริ่มทำโปรแกรมกันเลย เราจะไปที่ระบบซื้อ คลิกที่ปุ่ม Workflow ด้านบน เราจะมากดที่ปุ่ม ใบสั่งซื้อ PO นะครับ สาขา 00000 สำนักงานใหญ่ เลขเอกสาร 0001 เป็นใบสั่งซื้อ ข้อมูลถูกต้องแล้ว กดปุ่มโอเค จะเห็นได้ว่า ในใบสั่งซื้อชุดนี้จะยังไม่มีข้อมูลใดๆเลย เพราะเรายังไม่เคยสั่งซื้อ เราจะเพิ่มกดปุ่ม F3 เพิ่มครับ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ พิมพ์ลงไป เพราะว่า เราจะให้เครื่อง running ให้กับ เราเอง แต่เราจะมาแก้ไขวันที่เป็นวันที่ 12/01 รหัสผู้ขายเราจะใส่จุดแล้ว enter ในที่นี้จะเป็น double A แล้วกดปุ่มเลือกนะครับ เราจะมาที่ช่องแก้ไขรายละเอียดอื่นๆ ในช่องที่เป็น N เราให้ใส่กดปุ่ม Y ทับเข้าไปได้เลยนะครับ วัน ที่ได้รับของเราจะเปลี่ยนเป็น วันที่ 18/01 ปี 58 นะครับ และจะมาเปลี่ยนในวันที่ต้องการสินค้าด้วย คือเป็นวันที่ 18/01 ปี 58 เช่นกันครับ และเราจะกดปุ่ม โอเคด้านบน เราจะมาตรงที่ช่อง T นะครับ ให้ใส่เลข 1 เพราะเป็นสินค้าสำเร็จรูป รหัสของสินค้าให้กด จุด แล้ว Enter เราจะซื้อกระดาษ B5 นะครับ ให้กดที่กระดาษ B5 และกดปุ่มเลือกด้านบน มาที่ช่องจำนวน เราจะซื้อจำนวน 25 รีม ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้ว ให้ไปบันทึกได้เลยครับ กด F10 บันทึก โปรแกรมจะถามเราว่าเราจะพิมพ์หรือไม่ ตอบ yes นะครับ กด print นี่คือหน้าตาของใบสั่งซื้อนะครับ กดปุ่ม Escape เพื่อออกจากหน้านี้เข้าสู่โปรแกรมต่อ โปรแกรมจะเคลียร์ข้อมูลให้กับเราเพื่อให้เราบันทึกข้อมูลลงไป แต่เราไม่บันทึกแล้วกดปุ่ม Escape เพื่อออกครับ ยกเลิกข้อมูลนี้ yes ครับ จะเห็นได้ว่าในใบสั่งซื้อตอนนี้มีข้อมูลอยู่แล้ว1รายการ ซึ่งเกิดจากการที่เราได้บันทึกลงไปเมื่อกี้ ถ้าเราไม่บันทึกเพิ่ม กดปุ่ม Escape เพื่อออกครับ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึก ขอบคุณครับ